พี่ใหญ่เราอยู่กวางเจาสบายจะตายไม่ดีตรงไหน ทำไมต้องเดินทางไกลร้อนก็ร้อนไปเมืองจิงเต๋อนั่นน่ะ
ตั้งแต่เราปิดคดีใหญ่ๆได้ในกวางเจามีแต่คนรู้จักเราแล้วได้เวลาที่จะขยับขยายกิจการไปที่ตัวเมืองอื่นบ้าง อีกอย่างทำเพื่อเจ้านายและลูกน้อง ออกมาเดินเล่นบ้างไม่ดีตรงไหน
ไม่ทราบว่าฝั่งสดหรือฝั่งแห้ง
โยกเองซะด้วย
นี่ไงศาลาหอคอยพิถีพิถันบ้านระดับ5 ดาวแต่ต้องเก็บกวาดก่อนนะ
เออ
แล้วนั่นอะไร ทำไมมันโยกเองได้
ลมมั้ง
ก็ท่านบอกว่าอยากได้เก้าอี้ห้องเต้โยกโยกโยกไง มันโยกของมันเองนานแล้วโยกมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ
ใช่
กลางวันก็โยก
ข้าสาบานข้าซ่งซือเจี๋ย3 วันนี้ไม่7 วัน7 วันไม่อวดความหล่อไม่ขึ้นศาลไม่รับคดีความเลยแบบนี้พอใจไหม
เด็กดี ท่านนักพรต2 ตำลึงพอไหมคะ
โอ้ขอบคุณแม่นางมาก
บ๊ายบาย
นี่อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนี่ แกเหมืองฐานชื่ออะไร
เขาชื่อว่าหวังเฮาสิ้น
อ๋อ
พอได้ยินชื่อนี้ก็รู้เขาเป็นคนที่ เกิดมาเตี้ยม่อต้อพูดจากันได้กันแหนประชดประชันชั่วช้าต่ำซามแขนขายาวไม่เท่ากันแถมยังเป็นชนะตุ
เขาเป็นหนองในด้วย
ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
ใครนินทาข้าวะ